อ่า สุ่มไปเถอะ มีแค่สามปองอะ <laughs> ไม่รู้จะได้เปล่า ไม่น่าได้ เฮ้ย ฮะ ที่ออกง่ายขนาดนี้เหรอ โอกาสได้ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์กูคือหนึ่งในนั้นเหรอ ความจริงก็คือ มีแค่สามปองมา มาแค่นี้ตั้งแต่ ตั้งแต่ skin อีชาเข้ามาแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวซื้อตัวละครเลยแล้วกัน skin ออกจะน่ารักฟุ้งฟิ้งมุงมิงกระดิ่งแมว เหรอวะอุ้ยมาแล้ว ขอเล่น offlane นะคะ เอ่อโอโอเมนอยู่ไหนวะ ในที่สุดเราก็จะได้เล่น offlane อย่างสบายใจสักที เพราะว่ากูซื้อโอเมนมาแล้ว หมดกันตังที่อุตส่าห์จะเก็บซื้อสจวต เฮ้ยต้องมีคนคิดเลยนะ โอเมนต้องเสียมาเยอะแน่เลยไอ้เหี้ยกูเสียแค่สามปองวอตเอาเธอหน้า อุ้ยแต่ เอาเป็นว่าบอกสูตรแล้วกัน สูตรมันมันไม่มันไม่เรียกว่าสูตรอะ คือไปเล่นเกมผีมาแล้วก็มาสุ่มอันเนี้ย <laughs> มันมันเรียกมันเรียกว่าสูตรไหม เราเจอม้านี่นา อุ๊ยหวัดดีม้าหวัดดีครับพี่ ขอซอยหน่อย ไปไหน อุ๊ยโถไม่ตาย เอาว่าเป็นการเล่นครั้งแรกที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรสักอย่าง จะตายอยู่แล้ว เรารู้ว่าม้าอยู่ในพุ่ม อย่า เอาไม่มีเหรอ มาสินี่นี่ ม้ากับโอเมนใครจะรอด แต่ดูทรงแล้ว กูจะตาย ไอ้เหี้ย เสียดาย อุ๊ย โอ้โหไม่ เขาบอกว่าถ้าเราจะเล่นโอเมน เราต้องโรคจิต มาดิตาสาวน้อยว่าไง พระก็ไม่สน มาดิเหี้ย ยืนนี้แหละ เฮ้ย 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 อยากได้จังเลย ไม่เอาดีกว่า ไม่ได้อยากได้คีบนะ อยากได้ม้า
君の虜にな
คุณม้าครับ ชะ อีอติไม่มีนี่หว่า ไม่มีอติผมก็ซอยได้นะไอ้เหี้ยกูจะตาย ไอ้เหี้ย เกือบตายพอคีบแล้วไหมล่ะ อ๋อมีนั่นแหละไปทำไมกดไม่ติดวะ กดไม่ติดสองรอบอะนะ กลัวม้าคงเบื่อกูเว้ยไอ้เหี้ย ถึงแม้ม้าจะเบื่อเราแต่เราไม่เบื่อนาย
この夏は充実。
วันนี้กูพูดอะไรแปลกๆไว้ ผมไม่อยากซอยเป้าหมา ผมอยากซอยม้า <laughs> มาดิ ขี่ม้ามาแล้ว จับกินน้ำแม่งเลยไอ้เชี่ยเฮ้ย โอ้ไม่รอด เป็นไงล่ะอยากกินมา สวย เอาตรงนะ ไม่รู้จะโรคจิตไงเนี่ย อย่างไรครับมา อย่าตีกันเลยเออ เอ้าเอาแก๊กมาแล้วเหรอ อ๋อ จะสลับแล้วใช่ปะดึงมาให้หน่อยดิ ดึงมาเราซอยกัน อะอะไรเนี่ย จับนี่แม่งเลยชื่ออะไรวะ เออเทน เฮ้ยเฮ้ยไม่ตีไม่ตีมังกรไม่ตีมังกรไม่ตีไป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 โอ้โห ดึงไม่โดนอีก เอ๊ะทำไมคนอื่น โอเมนคนอื่นแม่งเลือดอย่างเยอะวะทำไมโอเมนกูเลือดน้อยหน่อย เรารู้นะว่า offlane เราต้องดันคีบ เพราะฉะนั้นดันคีบดีกว่าอืมเอาตรงนะถ้าเล่น offlane เมื่อไหร่อะเอ้า เอ้าไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยแม่โทรมาไอ้ชิบหาย มาแล้ว จับเทนแม่งเลย โอ้โห ได้ตังค์น้อยจังวะ อย่างไรต่อ ผมเอ่อล็อกสิบห้าวิครับ เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าโอมินออกสายชี้จะเป็นอะไรไหมจบดี อือหือมา อุ้ยอู้ไว้ตีแรงเวอร์ขี้เกียจเล่น งอมา รอคนเกิดแบบนึงได้ไหมอ่ะ ผมอยากล็อก นี่แน่สวย เอ้ยมันก็เล่นง่ายนะเว้ย มั้ง เอาเป็นว่านี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่อีฉันเล่นโอเมน ไม่เคยเล่นโอเมนมาก่อนเลย สรุปก็คือติดใจ เล่นอีกแน่นอน เปิดโลกมาเลยเล่นโอเมนเนี่ยเฮีย